ผมมีโมเดลตัวต่อเลโก้แล้วก็ตุ๊กตาถ้าขายดีก็หมื่น
Germany very expensive.
ขายทุกแนวมีตั้งแต่ราคาพวกหลักร้อย พันหมื่นหรือบางตัวแสนก็มี
อันนี้ถ้าเมืองนอกเล่นกันเกือบแสนเนี่ยของสเปนคอมมานโดยอดมันประมาณ2-3 แสน
ผมมีโมเดลตัวต่อเลโก้แล้วก็ตุ๊กตาราคาเริ่มต้นที่50 บาทแพงสุด9ครับชักกี้ครับกับหนูและฟิง
มาร์กี้ ส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าเป็นใครพี่
เด็กวัยรุ่นแล้วก็คนทำงาน ถ้าขายดีก็หมื่นค่าเช่าของผมมัน3ล็อกเดือนละ16,000แย่สุดเลยอะครับไม่เปิดบิล ช่วงโควิดเหมือนจะถอดใจแล้วด้วยผมขายมาตลอดไงก็เหมือนจะแบบเป็นทางของเราแล้วเราเข้าใจเรารู้แหล่งการที่ซื้อรู้ว่าต้องตั้งราคายังไงผมเน้นซื้อง่ายขายคล่องอะผมไม่ได้ตั้งราคาสูง
Germany, not many stores like here. It's very good to buy. I can show you.
How much?
250.
Germany very expensive.
Yeah, you love it.
Yeah.
Yeah. Okay. ก็คือเอาผ้ายีนมาทำ
ทำขึ้นมาใหม่ทั้งตัวค่ะตัวนี้คือชิ้นส่วนของกางเกงอะค่ะ
อืม
หลายๆตัวทำมาเป็นกระโปรง 15,000กัน
พีคสุดเท่าไหร่พี่
3-4 หมื่น บางอย่างนะเราต้องไปคัดจากโกดังใหญ่เลยแต่ว่าพวกนี้คือ
อืม
ให้เขาทำเราแค่ไปเอาก็เสี่ยงเหมือนกันว่าจะขายได้หรือไม่ได้เพราะว่าราคามันมาสูง
อ่า
ตัวนี้ผ้าลูกฟูกกำลังขายดีมากมันใส่สบายกว่ายีนนะคะเราต้องเอาไปทำเอวมาก่อนถึงจะมีไซส์เล็กๆเขาเรียกว่าทรงลุงแต่ว่าเป็นผ้าลูกฟูกแค่นั้นส่วนมากที่จะทำเองที่บ้านมีช่างเย็บ
อืม อืม อ่า
เราก็ไปออกแบบให้ช่างเย็บคือคนสะโพกอยากจะใส่ได้เลยกางเกงทหารเนี่ยแต่มันจะใหญ่เราต้องเอามาแต่งเพราะว่าผู้หญิงก็ใส่อะไรเงี้ยมาดูได้จ้าที่ร้านตึกแดงนะคะชั้น 4 ร้านปุ้ยวินเทจค่ะ
โอเค ขายเกี่ยวกับเสื้อวินเทจนะครับก็มีตั้งแต่พวก 70 80 90 ทั้งร้านจะเป็นของแท้หมดเลยร้านเนี้ยขายทุกแนวมีตั้งแต่ราคาพวกหลักร้อย พันหมื่นหรือบางตัวแสนก็มี ถ้ารายได้อะมันแล้วแต่เดือนนึงก็ประมาณสัก300,000คิดโรเซ่บ่อยสุดเลยที่โรเซ่แบ็คพิงใส่ก็เป็นลายง่ายๆเลยครับผมมาอยู่นี่ปีหนึ่งขายไป20 ตัวเลยพอหลังจากโรเซ่ใส่ปั๊บราคามันก็พุ่งไปเป็นหมื่นเสื้อยืดมันมี2อย่างคือ1เสื้อ official ที่ออกมาจากทางวงเลยกับอีก2คือเสื้อ bootleg bootleg คือของทำแต่เขาทำมาในยุคนู้นถามว่าวินเทจไหมมันวินเทจแต่ถามว่ามัน original หรือเปล่ามัน official หรือเปล่ามันไม่ official
อ่า
แต่คนที่เล่นวินเทจเขาก็เล่นเพราะว่าด้วยความเก่าของมันนะเราย้อนกลับไปสกรีนหาเสื้อในยุคนู้นสกรีนมันไม่ได้แล้วในวันหน้าเมื่อ
ก็ไม่ได้แล้ว
2-3 ปีก่อนนะ bootleg ขึ้นแบบตัวละ 2-3 หมื่น 2-3 หมื่นแต่ตัวเนี้ยกระแสมันตีกับ bootleg ดันออกมาเยอะมากกลายเป็นเสื้อ official แพงมาก 185,000เป็นราคาที่ต่อรองได้อยู่ คือส่วนใหญ่เขาจะเจอเป็นตะเข็บคู่ แต่ตัวนี้มันจะเป็นตะเข็บเดี่ยว มันอยู่ที่ 1 สภาพป้ายตะเข็บและก็ไซส์ด้วย ใครที่สนใจราคายังคุยกันได้ครับ ถูกใจลดเยอะก็ได้อะไรประมาณนี้ครับแต่ก่อนเล่นอย่างเดียวซื้อใส่อย่างเดียวครับ
นี่ เริ่มมาจากผู้บริโภคเหมือนกัน
ใช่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 ครับ ผมว่ามันไปไกลกว่าเดิมมากนะพี่ ผมเป็นคนใต้แบบเนี้ย เราเล่นกันอยู่แค่แบบในโซน3จังหวัดภาคใต้ แต่มาถึงตอนนี้นะครับ ในประเทศไทยนี่ผมว่าแบบเป็นครึ่งแล้วอะที่คนนิยมวินเทจ มัน worldwide ไปถึงดาราแบบฮอลลีวูดไปเลยใช่ใช่ครับ
ต่างประเทศ
แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเราอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ จีน ญี่ปุ่น เล่นมัน worldwide ไปแล้วครับผมว่ามันจะไปได้ไกลกว่านี้อีก
พี่เลยมองว่า
IG ชื่อว่า Real T Shop นะครับ หรือว่าที่ตึกแดงชั้น 3 ติดบันไดเลื่อน
ครับ
มีให้หลักร้อย มีจับต้องได้ รับประกันแท้ตลอดชีพอะ
ผมเล่นมาจะ10 ปีนะแต่ว่าเราเพิ่งมาทำเป็นอาชีพเนี่ยพวกนี้ก็แพงอันนี้ก็4-5 หมื่นมันเป็นรบพิเศษใช้ในสงครามเวียดนามอันนี้ของไทยใช้ในยุคเวียดนามปี 70 อันนี้ถ้าเมืองนอกเล่นกันเกือบแสนเนี่ยของสเปนคอมมานโดแต่ตัวเนี้ยมันทดลองใช้มันจะไม่ถึง1,000 ตัวในโลกอันนี้หายากมากเฉพาะนายพลได้ในสงครามโลกครั้งที่2ของอเมริกาเหมือนกันมีไม่เกิน200 ตัวในโลกมีในไทยอ่ะ5 ตัวอันนี้ของรบพิเศษเวียดนามใต้คือเวียดนามมันแพ้สงครามไอ้พวกนี้จะกลายเป็นหายากมากอันนี้ก็30,000 40,000 arm ขับหมายความว่าไม่ใช่ arm รบเขาจะใส่ arm แบบนี้เข้าไปในขับในสงครามเวียดนาม
ส่วนใหญ่ขายคนไทยหรือต่างชาติ
ถ้าของแพงต่างชาติของทหารเนี่ยผมใส่เขายังหาว่าผมบ้าเลย แต่ทั้งที่เขาไม่รู้ว่ามัน โคตรแพงเลยนะ ยอดมันประมาณ2-3 แสน ร้านสุกันวินเทจมิลิเทอรี่ครับชั้น 3ทักมาในเพจก็ได้ชื่อเดียวกันกับชื่อร้าน